เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
คุณ พูดดี ผู้คนอยู่ไหนอะ
อ่านเม้นต์หน่อยตัวเองไม่อ่านเม้นต์
ออนดีเขาบอกอ้อนผัวแล้วเนี่ย
เลื่อนดีเลื่อนไปเม้นต์น่ะ
เอาเดี๋ยวเลื่อนให้แป๊บ
โอ้ยมันเสยโพด
ก็ยังไงขยับมา
เขาขยับได้ไม่ต้องห่วงเขา
แล้วจะอายทำไมบังหน้าทำไม
ไม่
ตอนนี้กี่เดือนแล้วคะ4 เดือน
โอ้ย
คุณแม่นั่งเฉยๆก็ได้ให้คุณพ่อขายค่ะใช่ผมจะขายเองนะครับ ตอนนี้เราจะดันไปตะกร้า999ทุกคนกดดูตะกร้าได้เลยนะครับกดดูตะกร้ากดอย่างซื้อเลยนะครับตัวนี้ราคาดีมากเซ็ตคู่นี้นะครับ380 บาทเด้อ380 บาทนะครับถ้าใครไม่ทันอยากได้ราคาพิเศษกว่านี้พิมพ์ว่าไม่ทันนะเดี๋ยวเราจะเปิดตะกร้า ราคาลดลงมาให้อีกนิดนึงครับผม เป็นราคาดีมากครับราคาเปิดตัวด้วย ผัวขา ผัวขาพูดเลยได้ค่ะได้ค่ะ เนาะ ผัวขา นี่นะ ถูกแล้วเขามีผัวเขาต้องทำไงล่ะ เราพูดดิคุณ ลองพูดคุณสามีดิ
บอ
แล้วทำไมไม่พูดล่ะเป็นไร ฮะ พูดสิ ซ้อมไหมไงว่าที่ คุณ ดูดิ ทำไมไม่พูดต้องพูดดิคุณ ทำไมพูดไม่เป็นเหรอ
ไม่
ที่สอนพูดอยู่เนี่ย คุณภรรยาใช่ผมพูดตลอดครับคุณภรรยา คุณภรรยาอย่าเอาลง คุณภรรยา แล้วพูดสิคุณสามีนะ
บอ
เอา พูดดิ
บอ
เอาทำไมพูดไม่ได้ เป็นอย่างคือพูดบ่ได้เอาคืออย่างคือว่าบ่ได้
ไม่อะ
พูดก่อนนิดนึงให้เขาชื่นใจเขากำลังจะกดกันเนี่ย
ไม่
ทุกคนกดได้เลยในตะกร้านะครับ ตอนนี้ปักหมุดตะกร้าอยู่เอาจะดึงไปทำไมเขาจะดมก่อน พูดสิทุกคนเคยพูดไหม คนที่มีสามีเนี่ยเคยพูดไหมว่าคุณสามี เดี๋ยวไอ้เปิ้ลกับสิไปป่วนหลานอีกแหละ <laughs> ให้เรามาป่วนแล้วครับยินดีต้อนรับ รอยาพูดคนรอตัวเองพูดเยอะนะเนี่ย
บอ
เป็นยังคือบอก ผมมี ปากปิดบอก พูดค่ะน่ารักดีเคยพูดจ้ะเนี่ยทุกคนเขายังเคยพูดตัวเองก็ต้องเคยพูดสิ
ไม่
ลองพูดอันหน้ากล้องดิ
บอ ถ้ารอยตะกร้าเขาถึงจะพูด
อ๋อร้อยตะกร้าถึงจะพูดกดสิครับทุกคน เดี๋ยวดูก่อน
ไม่ถึงหรอกนะ
เอาพันตะกร้าเนี่ย วันนี้เจอกันยาวๆเด้อยาวๆ ยาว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 ยา
เปิดอันคูปองส่วนลดให้เขาอีกสิ
เดี๋ยวเปิดคูปองส่วนลดให้อีกนะครับคุณพี่ใครอยากได้ราคาดีก็กดในตะกร้าได้เลยนะคูปองส่วนลดตอนนี้นะ จะเปิดให้เด้อ จะเปิดให้เด้อแป๊บนึงเด้อใจเย็นเด้อ
โอ้ยวันนั้นเขามาเล่นเขาบอกว่าไอ้เบิ้ลมาเล่นบ้านโรงงานแป้งต้องเข้าแล้ว
ใช่
มันเป็นธรรมเนียมค่ะพี่ๆถ้าเกิดว่ามาไอ้เบิ้ลมากินเรายังไงแล้วไม่เล่นแป้งรูด
แต่ก็มีเข้าอยู่ตอนนั้นไง
เล่นแป้งสุดฤทธิ์ แต่รอบเนี้ยก็คือแป้งแบบสะเต็มบ้านเลย
กดเลยครับผมตอนนี้ราคาดีรออีก30วิ กดได้เลยในตะกร้าเด้อ
เดี๋ยวเปิดราคาพิเศษให้นะคะ1กล่องราคา199 บาทนะถ้าแยกนะแต่ว่า2กล่องอยู่ที่ราคา398วันนี้เดี๋ยวให้370เป็นโปรเปิดตัวใครกดทันนะคะได้ให้กี่คน
20 คน 20 คน
ให้20คนนะคะพี่ๆจิ้มในตะกร้าเลยนะวันนี้โปรเปิดตัวนะคะกินคู่กันแนะนำให้กินคู่กันยังไงก็คือสามารถนำตัวเองอ่ะอย่าเพิ่งกินหมดก่อนไลฟ์
เราใส่น้ำเพิ่มวันนี้
อันนี้คือชงวิตซีแล้วก็คอลลาเจนผสมกันนะคะตัววิตซีจะช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะพี่
แนะนำให้ทานเป็นแก้วนี้นะมันจะรสชาติพอดีเป๊ะนะครับแก้วแบบนี้นะ
ชงน้ำเย็นนะคะ
น้ำเย็น
ชงน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิปกติได้เลยแต่ว่าน้ำเย็นจะอร่อยวิตซีนะคะจะช่วยในเรื่องภูมิคุ้มกันช่วยในเรื่องสิวทำให้ผิวกระจ่างใสใครที่นอนดึกนะแล้วแบบว่าผิวโทรมผิวอะไรก็คือต้องใช้วิตซีบูทนะพี่ๆมันจะทำให้ผิว bright ผิวสดชื่นตัวนี้นะคะจะช่วยลดชะลอวัยผิวอ่อนวัยใครที่แก่เริ่มแบบอายุเยอะแล้วแล้วก็แบบเริ่มรู้สึกว่าอุ๊ยผิวฉันเริ่มเหี่ยวเริ่มแบบไม่อ่อนวัยแล้วอะไรเงี้ยต้องเติมคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนเนี่ยจะมีสารสกัดแบบเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์จากปลาของแท้เลยนะพี่ๆนะสารสกัดอัดแน่นมากแต่อ่านสารสกัดเยอะไม่ได้นะคะเพราะ TikTok จะแบบบล็อกเนาะอัดแน่นมากๆเลยพี่ๆกินตัวนี้2ตัวนี้คู่กันบอกเลยว่าใสแน่นอนตื่นขึ้นมาแบบจะรู้สึกเลยว่าผิวแบบลื่นใครที่กินก่อนนอนได้กินก่อนนอนนะคะแต่ดีที่สุดคือกินตอน ก่อนอาหารเช้ามื้อแรก
มินี่เปิดเพลงให้หน่อยได้ไหม น้องมินี่สั่งให้แม่หน่อยจ้าเอาแล้วอยากพี่มินี่อีกแล้วมาเลย
<laughs>